สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ไม่มีใครแทนได้โรเจอร์เผยวาร์ดี้ยังคงเป็นแข้งคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้เสมอ เบรนแดน โรเจอร์ต้องการทางเลือกของจิมมี่วาร์ดี้เพื่อแบ่งเบาภาระของแข้งคนสำคัญที่ไม่มีใครสามารถแทนที่เขาได้กุนซือเลสเตอร์กระตือรือร้นที่จะก้าวขึ้นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะให้วาร์ดี้หยุดพักได้มากขึ้นซึ่งต้องเล่นเจ็ดนัดในยี่สิบสองวันนับตั้งแต่กลับมาจากการผ่าตัด เลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังมองหานักเตะเพื่อเข้ามาเป็นแข้งสำรองของจิมมี่วาร์ดี้โดยเบรนแดน โรเจอร์นะครับต้องการที่เสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองหน้าในซัมเมอร์นี้โดยเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะหยุดพักได้เลยท่ามกลางปัญหาการบาดเจ็บของทีมเช่นเดียวกันแม้ว่าเขาจะเพิ่งกลับมาจากการผ่าตัดเส้นเลือดก็ตามในสถานการณ์แบบนี้นะครับโรเจอร์กล่าวว่าเขาจะมีกองหน้าฝีเท้าดีสักกี่คนเพื่อเป็นผู้นำในเกมรุกดังนั้นวาร์ดี้จึงสามารถพักฟื้นระหว่างการแข่งขันเพื่อให้แน่ใจว่าเขาสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมได้เลสเตอร์ซิตี้นะครับได้รับการเชื่อมโยงอย่างมากกับแข้งมือสังหารของเซลติกอย่างออชชอนเอดูอาร์ท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายในสนามจะไม่สามารถช่วยวาร์ดี้ยิงประตูให้กับคู่แข่งได้เลยซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำได้เพียงหนึ่งประตูเท่านั้นในการแข่งขันทั้งหมดสิบสามนัดที่เขาสามารถลงเล่นตั้งแต่คริสต์มาสและก็มีผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดของเขานับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลานั้นเนี่ยจะมาถึงสำหรับนักเตะทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะเจมี่วาร์ดี้โรเจอร์ได้กล่าวเขาคือผู้รับใช้ที่น่าเหลือเชื่อและสำหรับเขาเนี่ยยังคงความยิ่งใหญ่และก็มีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่กับเราในฤดูกาลนี้รวมถึงฤดูกาลต่อไปโรเจอร์กล่าวกับวาร์ดี้ว่าเขาเพิ่งจะอายุครบ สามสิบห้า ปีในเดือนมกราคมปีหน้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยจำนวนเกมที่เราเล่นและความคาดหวังที่มีต่อผู้เล่นทุกคนแน่นอนว่าเขาไม่สามารถที่จะเล่นตามจังหวะและสไตล์เดียวกันในทุกๆเกมมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกันดีในสโมสรและสำหรับนักเตะทุกคนทุกตำแหน่งคุณต้องมีการวางแผนในอนาคตแนวคิดของเราในช่วงซัมเมอร์คือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งสำหรับวาร์ดี้นะครับโชคไม่ดีนักที่เราไม่สามารถพักเขาได้บ้างในช่วงที่ผ่านมาเขากลับมาจากการบาดเจ็บในเดือนกุมภาพันธ์เขาจะต้องเล่นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสถานการณ์ที่เราอยู่เราไม่ได้ต้องการเป็นแบบนั้นแต่เขาเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอเขายังคงอันตรายและผมพูดเสมอเกี่ยวกับจิมมี่วาร์ดี้แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในเกมเขาคงยังอยู่ตรงนั้นเพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีนี่เขาสามารถทำประตูได้ด้วยความฉลาดยามอยู่ในสนามนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนักแต่กองหลังรู้สึกดีถึงศักยภาพของเขาผมคิดว่าเขายังคงมีทีเด็ดอีกมากมายที่เหลืออยู่ สำหรับข่าวต่อมาสิ่งที่โรเจอร์พูดเกี่ยวกับออชชอนเอดูอาร์และทำให้เลสเตอร์นั้นถึงต้องการตัวของเขา กองหน้าชาวฝรั่งเศสของเซลติกเชื่อมโยงด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์และอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับฟิลิเป้ คูตินโญ่และก็เวสลีย์ โฟฟาน่าสำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับแล้วก็ดีคอนเกอร์ตันเนี่ยแมวมองในการจัดหานักเตะการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่มีศักยภาพของเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับออชชอน เอดูอาร์และทุกคนจะเห็นได้ว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์นั้นร่วมมือกับศิษย์เก่าอีกครั้งหนึ่งที่ คิงเพาเวอร์ สเตเดียม ซึ่งจะสามารถสร้างความประทับใจได้ทันทีเช่นเดียวกับฟิลิเป้ คูตินโญ่และก็เวสลีย์ โฟฟาน่ายังมีการรายงานเพิ่มเติมว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะปิดฉากกองหน้าเซลติกด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งในที่ท้ายสุดแล้วนะครับสโมสรเนี่ยก็พร้อมที่ย้ายไปหาผู้เล่นที่พวกเขาสนใจนับตั้งแต่ที่โรเจอร์และแมวมองจัดหานักเตะลีคอนเกอร์ตันนะครับยอมรับว่าต้องการหากองหน้าคนใหม่ที่ คิงเพาเวอร์ สเตเดียม คอนเกอร์ตันนะครับเป็นคนที่นำเอดูอาร์มาสู่ความสนใจของโรเจอร์เมื่อพวกเขาเนี่ยอยู่ที่เซลติกด้วยกันและโรเจอร์นั้นได้กล่าวว่ามือขวาที่ทำงานกับเขาเป็นระยะเวลานานทำให้ชื่อของแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้เป็นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันที่เขากับคูตินโญ่ในที่สุดเนี่ยก็กระตุ้นให้กับลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขาจากอินเตอร์มิลานและก็โฟฟาน่าซึ่งการเดินทางถึง คิง เพาเวอร์ สเตเดียม จากแซงเอเตียนส์และก็เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วทั้งสามคนเป็นแข้งที่โด่งดังมากกว่าที่จะเป็นแข้งที่กระจอกในเวลานั้นโดยเอดูอาร์ในชุดของเยาวชนของเปเอเชก่อนเซลติกจะมีการเซ็นสัญญากับเขาการมาถึงของโฟฟาน่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนโรเจอร์กล่าวว่าลีมาหาผมแล้วก็พูดแบบเดียวกันกับสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับฟิลิเป้ คูตินโญ่และผมเป็นโค้ชหนุ่มที่เชลซีเขาบอกผมในสิ่งเดียวกับสิ่งที่ออชชันเอดูอาร์ที่เซลติกแข้งรายนี้คือผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่เป็นผู้เล่นชั้นยอดความสนใจในเอดูอาร์ถูกส่งไปยังโรเจอร์ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาและในขณะที่เขามักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงเป้าหมายการถ่ายโอนโดยตรงว่าฉันรู้ดีว่าผู้เล่นเซลติกมีศักยภาพแค่ไหนและเป็นที่เข้าใจว่าโรเจอร์นั้นไม่มีความมั่นใจในการรุกล้ำผู้เล่นจากสโมสรเดิมของเขานั่นจึงทำให้เพิ่มความตึงเครียดขึ้นมาภายหลังจากที่เขาออกมาเซลติกพาร์คในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบเก้า การย้ายของเอดูอาร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้นั้นก้าวกระโดดขึ้นมาตามที่พวกเขาต้องการเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโรเจอร์ต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะห้ารายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาก่อนที่สโมสรนั้นจะลุยศึกเวทียุโรปแต่มีเพียงสามรายเท่านั้นที่มีกองหน้าหนึ่งในนั้นที่ไม่ได้เข้ามาหากลำดับความสำคัญของการนำฟูลแบ็กมาเติมเต็มรองเท้าบูทของเบนชิเวลที่ย้ายไปสโมสรเชลซีแล้วได้ทิโมธี กาสเตนเย่เซ็นสัญญาเข้ามาแทนและการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กหลังจากแฮร์รี่แม็กควายย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีจึงได้โฟฟูน่าเซ็นสัญญามาแทนต่อมานะครับเลสเตอร์นั้นได้เซ็นสัญญากับเซนกิสฮุนแดในสัญญายืมตัวจากสโมสรโรม่าการเซ็นสัญญากับกองหน้าและก็กองกลางตัวรุกถูกระงับโดยโรเจอร์นั้นยอมรับว่าทางสโมสรมีปัญหาทางการเงินจึงไม่สามารถเสริมทัพได้ตามที่ต้องการของพวกเขา โรเจอร์กล่าวในเวลานั้นว่าเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเสริมทัพผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีทรัพยากรสำหรับสิ่งนั้นเรามีข้อจำกัดในสิ่งที่เราทำได้และเราจะต้องทำงานร่วมกับผู้เล่นที่เรามีณตอนนี้ด้วยพื้นที่อื่นๆนะครับที่พูดถึงเลสเตอร์นั้นสามารถเป็นกองหน้าได้ในช่วงซัมเมอร์นี้และสัญญาของเอดูอาร์ช่วยให้ข้อตกลงถูกลงเขาจะเหลือสัญญากับเซลติกอีกเพียงหนึ่งปีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทำให้ราคาลดลงจากค่าธรรมเนียม สี่สิบ ล้านปอนด์ที่เคยเสนอมาเอดูอาร์จะเป็นตัวแทนที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดสำหรับเจมี่วาร์ดี้เนื่องจากเลสเตอร์นั้นเตรียมพร้อมสำหรับการส่งมอบกองหน้าในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าเคเลซี่ อิเฮียนาโซนะครับเป็นตัวสำรองในปัจจุบันของเลสเตอร์ซิตี้และในขณะที่การมาถึงของเอดูอาร์นะครับจะไม่ถูกมองว่าเป็นโปรไฟล์ที่เหมาะสมของผู้เล่นที่จะเข้ามาแทนในระยะยาวในบทบาทกองหน้าหมายเลขเก้าโรเจอร์ต้องการกองหน้าหมายเลขเก้าที่มีฝีเท้าร้ายกาจเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีการเจาะแนวรับและก็ยึดเกมได้ทำให้พื้นที่มากขึ้นสำหรับกองกลางของพวกเขาเอดูอาร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีฝีเท้าเท่าวาร์ดี้แต่เขาก็ไม่ได้งี่เง่าเขาจบสกอร์ได้เช่นกันและยิงได้ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ประตูทุกรายการจาก หนึ่งร้อยหกสิบ เกมให้กับเซลติกแม้ว่าความศรัทธาในวาร์ดี้จะเป็นแค่หมายเลขเก้าของเลสเตอร์และยังไม่สูญหายไปแต่เลสเตอร์นั้นยังมีโอกาสทดแทนได้อย่างที่พวกเขาเคยทำมาแล้วในทุกๆในสนาม สำหรับข่าวต่อไป อิบันเยสกองหลังของทีมโรม่าถูกเชื่อมโยงกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เลสเตอร์ซิตี้โรเจอร์ อิบันเยสเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่เล่นให้กับอารันตานา สิบเอ็ด นัดทุกรายการในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนจะถูกเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่ที่โรม่าด้วยการยืมตัวตั้งแต่เดือนมกราคมเพื่อเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกและก็เกมรับของหมาป่าเหลืองแดงรวมทั้งได้เล่นทั้งหมด แปด นัดในซีซั่นนี้แถมยิงไปแล้วทั้งหมด หนึ่ง ประตูเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวใหม่กับโรม่าแล้วก็เขามีข้อตกลงในการปล่อยตัวที่ แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบเก้า ล้านปอนด์จากข้อมูลของสื่อดังแดนมักโรนีอิตาลีเผยว่าเงื่อนไขในการปล่อยตัวจะมีผลกลางเดือนหรือปลายเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็โรม่าเองเนี่ยจะไม่สามารถเรียกใช้งานนักเตะรายนี้ได้สัปดาห์สุดท้ายคือในช่วงการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อิบันเยสแข้งชาวบราซิลเป็นกองหลังที่มีพรสวรรค์สูงแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อปรับป้าย แปดสิบ ล้านยูโรและมันจะเป็นน่าแปลกใจมากหากสโมสรเนี่ยต่างๆมีการตัดสินใจที่ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลนั้นให้กับเขาในช่วงเวซัมเมอร์นี้และมันไม่น่าแปลกใจหากมีสโมสรต่างๆตัดสินใจที่ทุ่มเงินจำนวนนั้นให้กับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้สเปอร์และเลสเตอร์นั้นต้องการกำลังเสริมในการป้องกันแต่สตาร์ของโรม่าอาจจะแพงเกินไปสำหรับพวกเขาโชเซ่ มูรินโญ่นะครับถูกเชื่อมโยงกับเซนเตอร์แบ็กหลายคนและผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสก็กระตือรือร้นที่เซ็นสัญญากับกองหลังที่มีคุณภาพเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้โชบี้ อันเดอร์เวเรลอยู่ในช่วงการค้าแข้งสุดท้ายกับสเปอร์และก็เดวินสัน ชานเชสก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับสโมสรสเปอร์ได้รับการเชื่อมโยงกับกองหลังเซเรียอาอีกคนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามิลานสครีเนียเนี่ยคือกองหลังอินเตอร์มิลานตกเป็นข่าวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วตลาดการซื้อขายนักเตะของสเปอร์นะครับอาจจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเนี่ยจะจบลงที่ใดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่หากพวกเขาเนี่ยไม่ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสเปอร์อาจจะต้องดิ้นรนเพื่อดึงดูดแข้งดาวรุ่งที่มีศักยภาพอย่างอีบันเยสในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับข่าวต่อมาซิดนีย์ ตาวาเรส ทีมของแข้งเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้คนล่าสุดได้ปัดพูดเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยมุ่งมั่นที่จะค้าแข้งใน คิงเพาเวอร์สเตเดียม เพียงอย่างเดียวกองหน้าดาวรุ่งชาวโปรตุเกสเปิดตัวกับยูโรปาลีกและก็พรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยลุกจากมานั่งสำรองนะครับลงวาดลวดลายในเกมที่แพ้กับสลาเวียปรากจากนั้นคืนวันพุธที่เสมอกับเบอร์ลี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตาวาเลสเนี่ยไม่ได้อยู่เป็นผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าเนื่องจากสัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้การพูดคุยกำลังดำเนินอยู่แต่ดูเหมือนว่าเลสเตอร์นั้นจะไม่ใช่สโมสรเดียวที่ต้องการดาวรุ่งรายนี้ไปเสริมทัพโดยตาวาเรสเนี่ยเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆหลายสโมสรในต่างประเทศรวมถึงเบนฟิก้าและก็สปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสซึ่งเขาเกิดและก็เป็นตัวแทนในระดับชาติตาวาเรสเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกในเดือนเดียวกันกับที่เบรนด ร็อดเจอร์มาถึงสโมสรและก็เป็นผู้จัดการทีมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมสำหรับอนาคตของเขาเนี่ยแต่ผู้เล่นก็ยืนยันว่ามันไกลเกินกว่าที่เขาจะคิดไว้ในตอนนี้เลสเตอร์หวังว่าการที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของตาวาเรสอาจจะช่วยโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อในขณะที่ความสัมพันธ์ของเขากับโรเจอร์นั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ